สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin แล้วก็เพจโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ วันนี้ก็มาตามสัญญาตามเวลานะคะ 11 นาฬิกานะคะ หรือ 5 โมงเช้า เรามีนัดกับหนุ่มหล่ออีก 2 เชือกนะคะ ก็คือ พลายเอกสิทธิ์แล้วก็พลายเบียร์หรือพี่ป๋องของเรานะคะ พี่ป๋องเบียร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็ถือว่านัดยากมากควานช้างนะคะ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็ได้เวลาได้โอกาส แล้วก็ ถามว่าถึงใกล้ถึงเลขที่สัญญาของสองเชือกนี้ยังก็ยังนะคะ แต่เราอะคอนเซปต์เราเหมือนเดิมนะคะ ช้างหล่อบอกต่อนะคะในอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปหาพี่แป๊บซี่แล้ว อาทิตย์นี้เราก็จะมาตามสัญญานะคะ กดตรงนี้ด้วย เห็นไหมแค่นี้ ก็ต้องเดี๋ยว รอพี่เอกสักครู่นะคะรอพี่เอกสักครู่นะคะ เพราะว่า พี่เอกเอาตรงนั้นเลยบอก โอเค เดี๋ยวไปหาพี่เอกกันนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่าน นะคะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาแล้วคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายทั้งเพจแล้วก็ YouTube ของเรานะคะ
ไลฟ์สดด้วยไทย
ไลฟ์สด
อ๋อ
อ่ะขออนุญาต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ติดไมค์นะคะ จะได้เสียงชัดเจน กลัวอะไรขยับมาอีกวะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวขอชื่อเสียงเรียงนามชื่อจริง มีนามว่าอะไรคะพี่เอก
ชื่อจริงก็เอกนรินทร์เรียงเงินนะครับผม
เอกนรินทร์เรียงเงินนะคะ
ครับ
ก็คือ ยังไม่ถึงเลขที่สัญญาของพี่เบียร์นะคะ พี่เบียร์จริง ๆนะคะ แต่คือพี่เอกนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เราก็เลย
คืออยู่คนละที่กับช้างครับผม
อยู่คนละที่กับช้าง
ก็ส่วนใหญ่เป็นควาน
ก็เลยว่าถือโอกาสสัก20 ถึง 30 นาทีเนี่ยเราก็มาเลยนะคะ
ครับ
ก่อนเที่ยงนะคะเพราะแม่พี่น้องจะได้ทานข้าวตอนเที่ยงอร่อยอร่อยกันจะได้เจอหนุ่มหล่อ นะคะ ก็ ถามก่อนเลยพี่
ครับ
ช้างเชือกนี้ได้มาอย่างไงคะ
พ่อซื้อมาจาก บ้านค่ายชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิเลย
ครับ
แล้วเอกสิทธิ์
ซื้อมาจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
โอ้อยู่คนละที่เลยแล้วก็มาเจอกัน
ครับ ก็มาอยู่ด้วยกันเจอกันที่เชียงใหม่
มาอยู่ด้วยกัน อยู่เชียงใหม่ก่อน
ครับ
ก็คืออยู่ปางช้างหรือยังไงคะ
ซื้อ ครับซื้อไปทำทัวร์ที่เชียงใหม่อยู่ปางช้าง
อ๋ออยู่ปางช้างก่อน
อยู่ แต่ว่าซื้อ ไม่รู้ตัวไหนซื้อก่อนจำไม่ได้ มัน 20 กว่าปีแล้ว
ก็ อ๋อก็คือตอนนั้นยังตัวเล็กอยู่
บองก็ประมาณนี้ครับช้างโชว์
ช้างโชว์ยังเป็นช้างโชว์อยู่ช้างแสดงตอนนั้นอายุกี่ขวบคะพี่
ช้างแสดง น่าจะประมาณ 6-7 ขวบประมาณนี้ครับ
แล้วก็เลี้ยงยาวมาถึงจุดปัจจุบัน
ครับ แต่ก็เปลี่ยนควานเรื่อยบางทีก็พ่อบ้าง พี่ชายบ้างควานเอกสิทธิ์บางทีก็เป็นพวกพม่าบ้างกะเหรี่ยงบ้าง
อ๋อ
แล้วแต่ช่วง มาเลี้ยงจริงจังก็ประมาณปี56
ปี 56แล้วก็ถึงทุกวันนี้
เพิ่งมาเลี้ยง ครับเลี้ยงคนเดียวเลยมือเดียวเลย
ก็ถือว่านานแล้วพี่เลี้ยงช้างมันนานยังคะตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้หรือยังไง
ก็ จำความได้ก็เห็นช้างแล้วพ่อมีช้างแล้ว
พอมีช้างเลย
ครับ
ก็อยู่กับช้างมาตลอด
ก็พ่อจะอยู่เชียงใหม่ผมจะเรียนอยู่สุรินทร์
อ๋อ
แล้วพวกประถมป .6 ก็ไปอยู่เชียงใหม่อยู่ยาวเลย
ก็ อ่ะ อยู่ยาวเลย
ครับ
นะคะ ก็คือนี่ก็คือประวัติของพี่ป๋อง
ครับ
นะคะ ชื่อป๋องนี่คือเราตั้งเองหรือว่าชื่อเดิม
น่าจะเป็นพ่อตั้งให้นะครับ
อ๋อแต่คือชื่อ
เพราะ พ่อแกเคยอยู่กับครูบาหมิว
ค่ะ
ช้างครูบาหมิวแต่ก่อนชื่อพายป๋อง
ค่ะ
และแกเป็นครูบาหมิวเป็นไอดอลของแกก็ตั้งชื่อดาบ
อ๋อแต่คือ
แต่ชื่อในตัวก็อีกชื่อหนึ่ง
เบียร์
ครับ
พลายเบียร์นะคะ เบียร์นี้คือมาตั้งแต่เจ้าของเดิมหรือว่าเรามา
ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้กันไม่รู้
อ๋อ แต่คือเราเห็นเราซื้อมาแล้วก็เห็นอย่างนี้แล้วว่าชื่อเบียร์
ไอตอนเด็กๆยังไม่รู้ว่าแต่ก่อนอยู่ชัยภูมิไม่น่าจะชื่อเบียร์นะ
อ่ะ
อยู่ชัยภูมิไม่น่าชื่อเบียร์เพิ่งมาเปลี่ยนตอนอยู่กับเรา
เรา อ๋อ ค่ะ หลังจากนั้นก็คือไปทำทัวร์อยู่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ไปที่ไหนอีกไหมคะ
ก็อยู่เชียงใหม่จะอยู่สองที่ป๋องจะอยู่ ปางช้างแม่ปิงที่หนึ่ง ตอนซื้อมาอยู่ปางช้างแม่ปิง
ค่ะ
พอแต่โตได้สักพักหนึ่งก็เอามาไว้สวนสัตว์เชียงใหม่
อ๋ออยู่
มาเปิดเอง
ใช่ใช่
เดินทัวร์
พี่เบียร์อยู่ยังสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะเมื่อก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือ
ครับ เอามาอยู่บ้าน
มาอยู่บ้านเลยแล้วก็เข้าโครงการเราตั้งแต่ปีไหนคะ
กี่ปีแล้ววะ3 ปี ปี
น่าจะประมาณ2-3 ปีอะพี่
ประมาณนี้ตั้งแต่ต่อสัญญาครั้งที่4เนี่ยรอบนี้
อ่า 4 ปีปีนี้นะคะ
ครับ
ก็คือเข้ามาอยู่ในโครงการเราแล้วคือมีแบบมีอาการเจ็บไข้ล้มป่วยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ แบบ
ป๋องไม่มีแต่ตกมันโซ่บาดขา
อ่า
แล้วก็ตัดเล็บแค่นั้นนะครับ
อ๋อมีแค่นั้นจริงๆ
ครับตัดเล็บเพราะเล็บเขาไม่สวย
แต่ก่อนหน้านี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เข้ามาอยู่ในโครงการ
ก่อนหน้านี้ก็มี ท้องอืดบ้างอะไรก็ไม่ค่อยหนักครับผม ท้องอืดนะครับ
ก็คือถือว่าเป็นช้างสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ครับ
นะคะสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็หล่อด้วยนะคะแม่ๆส่วนพี่เอกสิทธิ์เคยเจ็บไข้ได้ป่วยไหมคะ
<laughs> อยู่นี่เคยท้องอืดครับผม
ท้องอืดครั้งหนึ่ง
ครั้งสองครั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อืด
ก็ช่วงนั้นก็คือเหมือนว่าตกมันด้วยไหมแล้วก็ท้องอืดหรือไหมคะยังไง
ไม่ตกมันนะตอนนั้นมาล้วงตรงนี้ตรงต้นไม้นี่แหละ หมอนัดมาล้วงให้แต่ก็ไม่เจอแล้วก็อึเอง
อ๋อ ออกมาเอง
ก่อน
โอ้
เพราะ
น่าจะ
เอกสิทธิ์ฟันไม่ค่อยดีครับฟันเขาจะ
เขาอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะตัวนั้น
ไม่เยอะแต่ว่า มันยังไงมันกินสับปะรดนี่ออกมา เป็นอย่างนี้เลยไม่ละเอียด
ฟันเขาไม่ค่อยดีเคี้ยวไม่ละเอียด
ครับ ประมาณ30กว่าไม่ถึง40
อายุใช่ไหมคะ
แต่ฟันไม่ครับ
ส่วนพี่ป๋อง
ประมาณ29 28 29 เพราะมันเป็นพี่ขอ
29 ก็เป็นน้อง
งฟุกปี2ปีแค่นั้นเองเพราะมันโตมาด้วยกันกับฟุกของมิ้นท์อ่ะของ
อ๋อโตมาด้วยกัน ค่ะ
ช่องแก้วตา เขาอยู่เชียงใหม่ด้วยกันโตมาด้วยกัน
ก็เลยรูปหล่อเหมือนกันเลย
แต่เราไม่รู้แหละไอ้วันเดือนปีเกิดเขาที่แน่นอนพศเกิดไม่รู้แต่ว่ากะเอาว่าโตกว่าฟุก2-3 ปี
ตัวพี่เอกเคยได้ไปเล่ไหมพี่
ไม่เคย
สมัยแต่ก่อนไม่เคยเลย
ผมไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยก็คืออยู่ปางช้างอยู่สถานที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มาอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่
ครับ อยู่ ก็ ตั้งแต่เกิดก็เห็นพ่อไปอยู่ เชียงใหม่ตอนเด็กนะเชียงใหม่อยู่โป่งแยงแล้วก็ ไปอยู่ปางแม่แตง
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ พังงาไอแลนด์แล้วกลับมาอยู่เชียงใหม่แล้วก็อยู่เชียงใหม่ยาว
ก็คือเป็นช้างโชว์ตลอดเลย
ก็ตอนแรกก็ช้างโชว์ครับแล้วก็มีตัวใหญ่ก็เป็นช้างบรรทุกทัวร์แขก
รับแขก ทัวร์แขกนะคะก็คือเป็นช้างไม่เคยเล่นะคะเป็นช้างไม่เคยเล่เลย
ไม่เคยเล่ แต่เคยเอาให้เขาเช่าเล่อยู่แต่ไม่เคยเล่ เขาไม่กล้า
ก็เลยได้มาอยู่ที่กลับมาอยู่บ้านคืน
ครับ
ได้ข่าวว่าช่วงปีที่แล้วเป็นพระเอกเลยนี่
ไหน
ไปช่วย
อ๋อ
เหลือเขา
มันบังเอิญมากกว่า
<laughs> ก็คือเราเห็นภาพตรงนั้นก็คือ อยากก็คือยังไงอะเราด้วยความที่ช้างเราว่ายน้ำเป็นด้วยหรือว่ายังไงคะเราก็เลยไปช่วย
ก็ไม่รู้ว่าว่ายเป็นไม่เป็น <laughs>
เราไปก่อนไปให้ไปก่อนไปช่วยก่อน
ไปช่วยก่อนเราไม่รู้ว่าน้ำลึก ไม่รู้ว่าน้ำตรงนั้นลึก
เพราะว่าข่าวช่วงนั้น
เราแค่ว่าเห็นเราช้างเราตัวใหญ่เราก็เอาลงไป
คือช่วงนั้นคือดังมากนะคะเป็นข่าวดังมากจริงๆ
ครับ
เสียงภาพชัดเจนดีไหมคะแม่ นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะทางบ้านทุกท่านนะคะแม่ๆทุกท่านเนาะก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะคะ อันนี้พี่เข้าเอกสิทธิ์ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวไปขอไปดูพี่เอกสิทธิ์ นิดนึงนะคะ
เขามี
ก็ ระหว่างที่เรา รอพี่เอกนะคะเราก็ไปดู นะคะความหล่อของพี่เอกสิทธิ์นะคะ
เอาอีก
สวัสดีครับ ก็อายุประมาณ30กว่าแล้วนะคะเชือกนี้
น่าจะรุ่นกันลุงเสกครับผม
อ๋อรุ่นเดียวกับหนุ่มเสกเลย
น่าจะครับ
ประมาณไล่เลี่ยกัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่เราไม่รู้อายุที่แน่นอน เพราะว่าเราซื้อมาตอนอายุ16อายุ
อันนี้ซื้อมาก่อน
ไม่รู้ตัวไหนซื้อมาก่อน <laughs> ตอนนั้นผมเด็กประมาณประถมเลยจำอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ ก็อันนี้คือมีแค่ท้องอืดนะคะ ตอนที่ช่วงอยู่ในโครงการเราก็มีท้องอืด1ครั้ง นะคะ ก็คือไปอยู่ด้วยกัน ตอนที่ก่อนที่จะเข้าโครงการก็คือไปอยู่ด้วยกันเลย ไปทำทัวร์ด้วยกัน
ก็ ครับอยู่ด้วยกันแทบเกือบตลอด แต่ว่าพี่เอกสิทธิ์เขาจะเป็นตอนอยู่สวนสัตว์เขาจะเป็นช้างขายกล้วย
อ๋อ เหมือนช้าง
ยืนกินอาหาร
เหมือนแบบช้างโชว์นักท่องเที่ยวแล้วก็ป้อนอาหารอย่างนี้ไหมคะ
ยืนเฉยๆไม่ได้โชว์อะไร <laughs> แต่ถ้าป๋องเขาจะเป็นช้างบรรทุกแขก
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่
เพราะว่าเอกสิทธิ์ตอนนั้นเขาจะงาเขายาวป๋องงาสั้นๆมีครับมี
เคยมีลูกไหมคะ
เอา เอกสิทธิ์มีลูก
มีลูก
มีอยู่ไม่รู้กี่เชือก ไม่เคยนับ
อ๋อแต่
แต่อยู่กับของตัวเองประมาณ ถุงเงินอ้ำ สี่เชือกกับอีกหนึ่งกำลังท้องอยู่
ใครคะท้องอยู่ในที่นี่ไหมคะ อยู่ที่นี่ไหม
อยู่ สมุยครับ แต่เคยมาอยู่มาตอนโควิดเคยมาอาศัยอยู่ที่นี่อยู่
อ๋อ อ๋อ แล้วพี่ป๋องอะเคยมีลูกไหมคะ
เคยครับเคย
มีกี่เชือกคะ
ประมาณ3
3เหมือนกัน 3 4
แต่ว่า ยังมีชีวิตอยู่น่าจะเชือกเดียว อยู่แม่แจ่มเชียงใหม่
ก็แสดงว่าทั้ง2เชือกนี้คือพ่อพันธุ์ดีด้วยนะคะ มีลูกด้วย
พ่อพันธุ์แต่หลังๆมาไม่ให้ทับแล้ว
แม่ทำแล้ว เดี๋ยวหาว
<laughs> ทับนิสัยเสีย
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวนิสัยให้เปลี่ยน
ครับอยู่งี้ดีแล้วมันตัว
นะคะ
มันไม่ก้าวร้าว
พี่ป๋องมีลูกนะคะ เคยมีลูกนะคะ มีทั้งหมด3 เชือกนะคะ
ก็ ลูกชื่ออะไรมาริโอป่ะน่าชื่อมาริโออยู่แม่แจ่ม
มีลูก3เชือกนะคะ แต่คือเสียชีวิตไปแล้ว2
ครับน่าจะนะครับผมก็ไม่
เหลือ 1
รายละเอียดไม่ได้ชัดแต่ที่เหลือแน่ๆเลยตัวหนึ่ง อยู่แม่แจ่ม
อยู่แม่แจ่ม
แต่อยู่เชียงรายน่าเสียชีวิตแล้วอยู่ที่ไหนไม่รู้ จำไม่ได้ ตอนนั้นสมัยนั้นไม่ค่อยเก็บข้อมูลเลยทับเฉยๆทับทิ้งอ่ะ
อ๋อ ทับไปเรื่อยๆอ๋อ
ครับทับก็ไม่ได้เงินไม่ได้ทองอะไรกันสมัยก่อน ทับแบบ เลิกลางานมาก็กินเหล้ากินเหล้าเอาช้างทับเล่นอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คือพี่ตุ๊กตาบอกว่าจีบเข้าโครงการน้ำเชื้อเลย มีโอกาสไหมคะ ที่จะเข้าเก็บ
ก็ได้ถ้า
น้ำเชื้อสเปิร์มแบงค์
ได้ถ้าต้องการ
เพราะว่าตอนนี้คือเรา เก็บน้ำเชื้อได้แล้ว แล้วก็ฟิตแข็งได้เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่รอตัวเมีย
ครับ
มาผสมเทียมนะคะ เราก็อยากแบบมีผลงานเหมือนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบ้างนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ได้ลูกช้างจากการผสมเทียม1เชือก เป็น
ที่ไหน
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อ๋อ
น้องแสนรักนะคะ น้องแสนรัก
อืม
ชื่อน้องแสนรัก ก็เลยว่าอยากได้ เราก็มีพ่อพันธุ์หรือว่าช้างหล่อๆเนี่ยจำนวนมากมากเลยนะคะ เราก็อยากแบบได้เก็บน้ำเชื้อเพื่อที่จะแบบ อนาคตเนาะลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้มีแบบช้างสวยๆได้ชมกันนะคะ
ช้างตัวใหญ่
ใช่ค่ะ มีตัวเมียเข้าร่วมโครงการกี่เชือกคะมีเยอะนะคะมีประมาณ 4-5 เชือกนะคะในโครงการรีดน้ำเชื้อนะคะ ก็ อนาคตนะคะอาจจะให้ทางทีมหมอฝ้ายนะคะมาจีบพี่เอกดูนะคะจีบช้างดูว่ามีโอกาสที่จะ ได้น้ำเชื้อจากพ่อพลายเอกสิทธิ์ไหมกับพี่ป๋องไหมนะคะในอนาคตนะคะ อันนี้ไปยื่นเอกสารยังคะพี่นี่
ยื่นพรุ่งนี้ครับ
ไปยื่นพรุ่งนี้คิวของวันพรุ่งนี้นะคะก็คือ2เชือกเลย
ครับวันเดียวกัน
2เชือกวันเดียวกันนะคะพรุ่งนี้นะคะพี่เอกจะไปยื่นเอกสารในการต่อสัญญา ฮะ วันจันทร์ พรุ่งนี้วันเสาร์เดี๋ยวนี้
เอาในว่า15
ใช่ไหม
7
17
อ๋อ
เอา
งั้นก็วันจันทร์นะครับเพราะว่า
โอเค
นึกว่ายื่นพรุ่งนี้
นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์เสาร์อาทิตย์น่าเจ้าหน้าที่น่าจะไม่รับเอกสารก็เรารับวันจันทร์
ครับ
ทีเดียวนะคะ โอเคเราก็มาแบบรวดเร็วทันใจนะคะไม่อยากให้มันยืดเยื้อหรือยาวเกินไป
วันนี้ปกติไม่ได้มาหรอกมาเอาอาหารให้ตัวน้อยเลยได้มา
แล้วตัวน้อยไปไหนพี่
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านเอาไปไว้บ้าน
เพราะว่า มัน ควานไปบวชเลยไปไว้บ้านก่อนเพิ่งฝึกมาก็ยังไม่ได้เอามา
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวก็เอามาไว้นี่เลยขี้เกียจเลี้ยงแล้ว
นะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพี่เอกที่ให้ความรู้นะคะว่าประวัติความเป็นมาของพลายเอกสิทธิ์แล้วก็พลายเบียร์เนี่ยหรือพี่ป๋องเราเนี่ย เคยไปทำอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ก่อนที่เข้าโครงการมาทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตั้งแต่เข้าโครงการมาก็คือ มีพี่เอกสิทธิ์เชือกเดียวนะคะที่เคยป่วยนะคะก็คือท้องอืดแต่พี่ป๋องเนี่ยไม่เคยป่วยเลยนะคะ ก็คือเข้ามาอยู่ในโครงการเราเนี่ยพี่ได้รับสวัสดิการอะไรไหมคะ
ก็ได้เงินเดือนเนาะ
ได้เงินเดือน
แล้วก็ได้อาหาร
มีอาหารให้
ให้ก็มีพื้นที่ปลูกหญ้า มีพื้นที่ให้อยู่ แล้วก็ รักษาฟรี
รักษาฟรีอันเนี้ยชอบอันสุดท้ายนี่แหละ
รักษาฟรีแต่ไม่ค่อยก็จะสมัครก็แค่ ถ้าไม่ป่วยไม่อะไรขอยาบำรุงยาถ่ายพยาธิยาอะไรพวกนี้ครับเช็ค
กินแคลเซียมตลอดไหมคะงาออกยาวเหลือเกินเนี่ย
แคลเซียมพวกนี้ไม่ค่อยได้กินจะได้จากตรงนี้เอาไปให้ตัวเล็กมากกว่า
อ๋อเอาตัวเล็ก
คือว่าตัวเล็กมันเตี้ย
<laughs> เอาตัวเล็กมันยังไม่สูง
ไอ้ตัวนี้มันอยู่ตัวมันละ
<laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตัวเล็กมันเตี้ยก็ต้องเอาของหลวงไปให้
นะคะ น้องเอาไปให้
ของให้เด็ก
หลาน ก็เพื่ออนาคตแหละเนาะพี่อาจจะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าโครงการใน ปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ยอาจจะรับเพิ่มอีก50เชือกแล้วอาจจะเข้าเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ก็ได้เนาะเขาต้องรอไปก่อนสักปี2ปี
ครับ
นะคะก็ยังไงเราก็ยังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นะคะไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว โอเค แม่มี อะไรสอบถาม อีกไหมคะ จะได้ให้พี่เอกตอบทีเดียวเลย ช้างพี่ตัวเล็กชื่อถุงทองใช่ไหมคะหรืออะไร
ใช่ครับ
ก็คือ
หลานเอกสิทธิ์หลานตัวนี้
ยังไม่เข้าเกณฑ์นะคะต้องบอกว่ายังไม่เข้าเกณฑ์เพราะว่าเราจะรับสมัครช้างที่อยู่ในพื้นที่5จังหวัด5จังหวัดนะคะก็คือบุรีรัมย์ศรีสะเกษสารคาม ร้อยเอ็ด นะคะแล้วก็สุรินทร์ของเรา5จังหวัดนี้แล้วก็
คือถุงทองเกิดที่เชียงใหม่
เกิดเชียงใหม่
เลยทำตัวที่เชียงใหม่ เลยไม่เข้าในเกณฑ์เขา
ไปขึ้น ใช่ใช่แต่ถ้ามาขึ้นตัวที่จังหวัดสุรินทร์คือได้เลย
ครับถ้าเกิดที่นี่ถ้าขึ้นตัวที่นี่ก็ง่ายครับแต่เกิดที่เชียงใหม่ทำที่เชียงใหม่แล้วมาเพิ่งย้ายมา ก่อนจะ
โอนเพิ่ง อ๋อ อ๋อเพิ่งโอนย้ายเข้ามา
โอนเข้าในเขตจังหวัดเราเพิ่งเมื่อวันที่10ที่ผ่านวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งโอนมานะคะก็เลยยังไม่ผ่านเข้าเกณฑ์นะคะต้องเข้าใจกันนะคะ ใช่ค่ะพี่ตุ๊กตาอนาคตเนี่ยการที่เรารีดน้ำเชื้อไว้นะคะในการแบ่งขายให้ช้าง50โครงการก็มีรายได้ครึ่งหนึ่งอันเนี้ย
โมโม
ก็คือเรา
โม ยกโป้ไหม โป้โป้
มีวัตถุประสงค์อย่างเช่นนั้นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าควานช้างที่เข้าร่วมโครงการ DNA ของเราจะไม่ได้ส่วนแบ่งหรือว่าไม่ได้รายได้ในส่วนนี้ยังไงถ้าเราได้น้ำเชื้อจากท่านมาเราก็จะมีส่วนแบ่งในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะเราไม่ใช่ว่าจะเข้าหลวงอย่างเดียวเพราะว่ายังไงก็ถือเป็นน้ำเชื้อของเขานะคะเป็นช้างของเขานะคะ
เอา เรียกเข้ามาปอง
ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้หล่อจังเลยชื่อพลายเอกสิทธิ์นะคะพลายเอกสิทธิ์นะคะเลขที่สัญญา162แต่พี่เบียร์นี่พี่ปองเนี่ยจะเลขที่สัญญา161นะคะ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอกมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็มาเยี่ยมมาหยามช้างหล่อบอกต่อนะคะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ๆทุกท่านก็อาจจะมาแบบรวดเร็วทันใจนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็โทรนัดพี่เอกเลยว่าพี่เอกว่างไหมขอเวลาหน่อยสักนิดสักหน่อยจะได้แบบให้แม่ๆได้เจอช้างหล่อกันอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ได้มาเจอช้างหล่อแล้วนะคะพอให้ได้หายคิดถึงกันนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยมาถ่ายกับพี่เอกเลย
ไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้อยู่
ใช่ ใช่ไม่เคยได้ถ่ายกับพี่เอกเลยอันนี้ก็จะเก็บไว้ในลิสต์ส่องช้างตามเลขที่สัญญาไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวก็อย่าลืมนะคะช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีปิดแล้วเหรอ ยังปิดยัง <laughs> เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะหนูจะไปไลฟ์สด ว่ามีใครส่งเอกสาร บ้างของวันนี้นะคะ25เชือกนะคะเราจะพาไปดูกันประมาณสักประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3โมงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ